ข้าคือ ชัวมอ หรือไช่เหมา นามรอง เต๋อจง แม่ทัพผู้มากประสบการณ์ และภักดีแห่งมณฑลเกงจิ๋ว และเป็นญาติของเล่าเปี่ยว เส้นทางสู่ยอดแม่ทัพ ข้าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการทหารหรือการปกครอง ข้าได้เป็นแม่ทัพเรือที่เก่งกาจ และเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการปกป้องมณฑลเกงจิ๋วจากศัตรูที่รุกราน ข้าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อเล่าเปี่ยว และได้ทำหน้าที่ของข้าอย่างเต็มที่ เพื่อรักษาความสงบสุขในมณฑลของข้า แม้ว่าข้าจะมีความสามารถในการทำสงคราม แต่ข้าก็เป็นคนที่มีความยิงทะนง และไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ข้ามีความขัดแย้งกับขงเบ้งและจิวยี่ ที่ปรึกษาผู้ชาญฉลาดแห่งยุคสามก๊ก ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าต้องพบกับจุดจบอย่างน่าเศร้า ในยุทธการผาแดง ข้าได้นำทัพเรือเข้าร่วมต่อสู้กับกองทัพของโจโฉ ซึ่งมีจำนวนมากกว่ากองทัพของข้าหลายเท่าตัว ข้าได้วางแผนที่จะเอาชนะกองทัพของจิวยี่และขงเบง โดยการใช้ประโยชน์จากสภาพภูมิประเทศ แต่แผนการของข้าก็ถูกทำลายโดยจิวยี่ที่วางแผนที่จะเผากองเรือของข้าจนสิ้น ในวาระสุดท้าย ข้าถูกโจโฉสังหารด้วยความเข้าใจผิดว่า ข้าเป็นสายลับของซุนกวนและเล่าปี่ ซึ่งการตายของข้าเป็นจุดจบของผู้ที่ใช้ความหยิ่งทะนงในการตัดสินใจ และไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง แม้ว่าข้าจะจากไปแล้ว แต่ความกล้าหาญและความสามารถของข้าจะยังคงเป็นที่เล่าขานสืบมา ในฐานะแห่งความกล้าหาญและความยิ่งทะนง